พันเก้าร้อยลูกเดี๋ยวดูว่าจะเยอะขนาดไหนแต่เต็มคันแล้วอ่ะอากูคุณคิดอยู่เพราะว่าเรียงสูงขึ้นบนหลังคาไหนมาเนี่ย โอ้ย รถเบรกค้าขนาดนี้เลยเหรอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมก็มาเจอกันอีกแล้ว <laughs> ในวันศุกร์ดีๆอย่างนี้นะครับนี่วันนี้ก็จะมีคอนเทนต์แปลกใหม่อีกแล้วช่วงนี้ทำไปเรื่อยไม่มีรถให้ซ่อมก็เลยหาคอนเทนต์ทำไปเรื่อยเปลี่ยนแปลงการทำงานไปเรื่อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่ช่วงจังหวะจะได้ทำอะไรนะครับวันนี้รถเราก็จอดนิ่งกันทุกคันเลยไม่ว่าจะเป็นคันเหลืองของอากูก็เสร็จละคันแดงของพี่ก็ มันพร้อมวิ่งแล้วมันรอสนามอะตอนนี้รอสนามมาเพื่อที่หาสนามวิ่งนะครับใครที่รอคันแดงนิฟนะเพราะเบรกมือมีแล้วเครื่องยนต์พร้อมแล้วอะไรพร้อมหมดแล้วส่วนคันเหลืองเครื่องยนต์ติดครบหมดแล้วเดี๋ยวจะมาทำ อี พี ต่อไปท่อไอเสียแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำวันนี้พี่จะมาทำตามติดชีวิตรถรั้ว เอฟ ซี ที่เป็นขับรถคอกอะรถรั้วเนี่ยบรรทุกหนักเนี่ยโหเยอะมากสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าอาชีพนี้เขาทำอะไรกันบ้างวันวันหนึ่งเวลาเขาไปรับงานเขาไปส่งที่ไหนเขาวิ่งแล้วได้ค่าแรงเท่าไหร่อะไรเงี้ยทุกคนที่ไม่ได้ทำอาชีพนี้ก็จะไม่รู้อืมวันนี้พี่ก็เลยจะมาทำให้ดูเพราะว่าที่บ้านเรามีรถรั้วอากูหนึ่งคันนี่ทุกคนก็รู้แล้วว่าอากูขับรถรั้วใช่ไหมแล้ววันนี้อากูจะต้องไปวิ่งงานพี่ว่างพอดีพี่ก็เลยจะอาศัยติดรถไปด้วยเออไปดูว่าวันหนึ่งที่อากูไปวิ่งงานทำอะไรบ้างตอนนี้บ่ายสองเนี่ยเราจะต้องไปขึ้นของที่บางคุณทีนะที่อากูบอกแล้วเราก็จะไปส่งของกันเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปส่งที่ไหนระยะทางไกลแค่ไหนของหนักขนาดไหนอยากรู้แล้วเดี๋ยว อี พี นี้ผ่านไปแล้วด้วยดีเดี๋ยว อี พี หน้าจะมารีวิวให้ดูว่ารถรั้วคันนี้ทำอะไรไปบ้างวิ่งน้ำหนักเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้ ไปดูกันก่อนดีกว่าว่าเราจะเอาอะไรไปส่งวันนี้ อื้อหือไง ขับรถยังแค่เจมส์บอนด์ใส่วงใส่แว่น
อย่างนี้พาน้องต่ายไป เที่ยวบ้านฉางครับ
ไปส่งที่
บ้านฉางครับบ้านฉางระยอง
ไปส่งที่ระยอง
บ้านฉางบ้านฉาง
วันนี้เราไปบ้านฉางอ่ะ
อ่าไม่ถึงระยอง
อ๋อเกือบถึงใช่ไหม
เกือบถึง
ไปถึงกี่โมงยังไม่รู้เลยนี่บ่ายสองมึงออกจากบ้าน
มันอยู่ที่ขึ้นงานนะครับเขาแจ้งให้ไปขึ้นมะพร้าวประมาณสี่โมงเย็น
อ๋อวันนี้ขึ้นมะพร้าวอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อขึ้นมะพร้าวกี่ลูกเนี่ย
เพราะว่าก็ step มันสองพันลูกอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าลูกมันจะใหญ่หรือเล็กถ้าลูกใหญ่ก็ต้องมีสี่ตันขึ้น
อ๋อถ้าลูก
ถ้าลูกกลางไซส์เล็กกลางก็อยู่ประมาณสามตันปลายครับ
ว้าว
ก็อยู่พื้นฐานประมาณนี้
ก็คือสามตันกว่า
สามตันเกินสามตันห้าเกินแน่นอนไม่ว่าเล็กหรือใหญ่แต่ถ้าใหญ่อาจจะมีสี่ตันสี่ตันไปแล้ว
โด วันนี้งานมะพร้าวนะครับสามตันกว่า
มะพร้าว มะพร้าวน้ำหอม
สองพันลูกเหรอ
ใช่สองพันลูกมะพร้าวน้ำหอม
โอ้โห บ้านฉาง
ไปส่งบ้านฉางเราจะไปขึ้นที่บางคนที
อ๋อ โอเคโอเค
เดี๋ยวจะพาน้องไปดูว่าชีวิตของอากูมันลำบาก
อยากจะร้องร้องเลยร้องไห้
พอมาถึงแล้วก็ขึ้นเลยวันนี้ไม่ได้ไปขึ้นที่สวนนะก็เลยมาขึ้นที่ที่บ้านพี่เจ้าของสวนพันเก้าร้อยลูกเดี๋ยวดูว่าจะเยอะขนาดไหนแต่เต็มคันแล้วอ่ะอากู ยืนมองไงอากูเจ้าของรถกำลังคุ้นคิดอยู่เพราะว่าเรียงสูงนะครับขึ้นบนหลังคาไหนมาเนี่ยนี่ไม่ได้ขึ้นเองนะแต่ได้ข่าวว่าไปลงต้องไปลงเองด้วยโอ้โหกว่าจะได้ เงินแต่ละบาทนะครับต้องอดทนในการขับรถแค่ขับรถจากบ้านมานี่ก็ชั่วโมงกว่าแล้วอะแล้วเดี๋ยวจากนี้ไปสิไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงนี่ยังไงฮะ พี่เขาเลี้ยงเก่งนะ
ใช่
ถ้าเลี้ยงเองเป็นไง
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ตั้งแต่มาขึ้นแล้ว ถ้าเรียงเองก็คือมาไม่ได้
เออ
เรียงไม่ได้
ดูดิ
ไม่ง่าย
พี่เขาเลี้ยงเซียนมากแหนบนั่งแล้วอะเติมลมมาเท่าไหร่
ร้อยร้อยยี่สิบห้าเอง
ร้อยยี่สิบห้า เติมลมมาร้อยยี่สิบห้าปอนด์นั่งละนั่งยางละ
Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke.
พี่เขากำลังเรียงให้อยู่ไล่หลังให้อยู่
หักหลังอ่ะ
ใช่ใช่พี่เขาตัดตอนนั้นอยู่
เพราะถ้าไม่งั้นมันยกล้อไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่มันจะวิ่งไม่ได้เพราะว่ามันน้ำติดเกิน
อ๋อมันมุด
น้ำติดใช่
เอาแบบยกล้อเลยไหมน่ะ
ผมไม่ยกอะรถไม่แรง
เฮ้ย เดี๋ยวขึ้นเนินยกล้อถือว่าหนักมากไหม
ไม่หนักมากประมาณสามตันเนี่ยไม่หนักมากดูยางไม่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 หนัก
ยางยังไม่เบ่งเลย
ไม่หนักไม่หนักเพราะว่าถ้าถ้าสี่ตันเกินแล้วมันจะยางจะยิ้มแบบนี้
โอเคโอเคนี่ยางยังไม่ยิ้ม นี่สูงเท่าไหร่เนี่ย มันก็สบายเลย
ไม่เท่าไหร่ ก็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 โอเคอยู่ครับน้ำหนักได้อยู่
นี่ถ้าเรียงดีๆนี่จะขับนี้มาใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ลูกพี่เขากำลังไล่เรียงให้
อ๋อ จัดระบบให้ใหม่อยู่
ใช่
มันจะต้องแบบ slope เปิดเปิดหน้าขึ้นมา
ก็คือยังไงก็ได้ให้พี่เขาไล่อย่างนั้นเดี๋ยวมันก็มันก็หน้ามันก็เปิดแล้ว
อืม ไม่ใช่ใครก็ทำได้มันต้อง
ต้องเป็นต้องไปอาชีพมันต้องอาชีพ
โอเคสวยเลยได้เดี๋ยวดูตอนออกตัวต้องคุมตะข่ายด้วยเหรอ
คุ้ม
อ๋อไม่คุมเดี๋ยวมันหล่นใช่ไหม
ใช่ใช่ผมหักเรียบร้อย
การหนวดใช่ไหม
ตำรวจอะไรไปตกใส่รถชาวบ้านเขาจะ
อ๋อการตกใส่รถชาวบ้านต้องคุมผ้าให้เรียบร้อยครับเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าเราเดินทางไกลเฮ้ยถ้ากลิ่นหอมอะมะพร้าวหอมนะ
นี่แหละมะพร้าวมันจะมีเสน่ห์ตรงที่ว่าถ้ามันหอมมันจะหอมตั้งแต่เรายังไม่ต้องเปิดมันจะวิ่งกระแทกมันก็
เออเนี่ยหอมมีกลิ่นหอมเลยมะพร้าวมีกลิ่นหอมมาก
หอมกลิ่นเหลือเกิน จะสูดเข้าไป
ครับผม โอ้โห เหม็นคาน
ต้องเยอะขึ้นเพราะว่าขึ้นแรงไม่ได้มันนะ
เหรอ โอ้ย รถเหม็นคานขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหเหม็นลืมเลย โอ้โหเอาแล้วเริ่มบรรเลงแล้วทีนี้ ถือว่าไม่หนักมาก แต่ก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งวิ่งขยโยกขยโยกอยู่เงี้ยนะ
นิ่มหน่อย
โอเค
นิ่มกว่าตอนมาด้วยเนี่ย
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ตอนมาแล้วมันจะกระติกกระติกกระติกตอนนี้รถมันนิ่ม
ตอนนี้เหมือนช้า
มันนิ่มมันนิ่ม
นี่แหละการขึ้นเนินที่มันไม่
เออ
smooth
ตอนนี้เหม็นคานมากเมื่อกี้ควันท่วมเลยตอนขึ้นมาโอ้ยทำไมวิ่งมันลุกกระลึกกระลึกกระลึกนี่มันหนักใช่ไหม
มันหนัก
มันวิ่งอยู่เนี้ยอึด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 
อ่า นี่ยังถือว่านุ่มนี่ยังถือว่า
อ๋อนี่หน้ามันลอย
หน้ามันลอยถือว่าเขาเขาเขาเรียงให้ดีเห็นไหมการเนี่ยหน้า
อ่า อ่าเขาแก้งานให้
ถ้าถ้าไม่แก้ให้นะ
อย่างเงี้ย
เออเวลาเนี่ยมันจะ
ปาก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 เงี้ยอ๋อ
มันจะฟืดฟืดฟืดฟื มืด
เห็นไหมเกร็ดเล็กๆน้อยๆความรู้ในการเลี้ยงของ
อ่ะมันแล้วแต่คนชอบด้วยแหละบางทีก็แล้วแต่คนเจ้าของรถแต่ละคนเขาไม่เหมือนกัน
เหรอ
คนขึ้นเขาก็ถามอ่ะบางคนก็ไม่อยากหนักหลังก็ให้หนักหน้า
อ๋อให้หน้าทิ่มไว้
ไม่ใช่บางคนเขารถเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก้มมากเขาถ้าเกิดไปอยู่หลังเยอะหน้าเขาก็เปิดเยอะ
อ่า จะอ่ามันก็ยิ่งลอยเยอะ
เออมันอยู่เขาถึงถามไงถ้าคนขึ้นเขาจะถามตลอด
Six and a half hours later.
โอเค ระหว่างจอดเติมมันต้องลงมาทำงานอีกแล้วกว่าของจะถึงลูกค้าที่มันทำงานทำไมทำเยอะอย่างนั้นพี่
เช็คแป๊บนึง
ต้องเช็คเครื่องอีกเหรอ โอ้โห
ให้มันตึง
นี่เราเพิ่งจะออกมาจากสวนได้หน่อยเดียวเองอ๋อมันเขย่ามันหลวมแล้ว
ใช่ เออมันกระแทกลงมันก็เข้ามันก็แน่นลงมาแล้วคราวนี้ก็
มะพร้าวมันเริ่มเข้าที่
เที่ยวนี้เราก็ไม่ต้องทำแล้วเราตึงเที่ยวเดียว
อ๋อตอนนี้เราเช็คเชือกให้มันตึง
ใช่
การมันร่วงไหมหล่นเลยหาใครเขา
ใช่
เป็นไงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับไม่ใช่ว่าคุณเสร็จแล้วคุณจะขับออกไปจนถึงที่หมายเลยก็ไม่ได้คุณต้องมาจอดกลางทางอีกเพื่อที่จะเช็คความแน่นหนาเพื่อความปลอดภัยแน่นอนจริง อ่ะดึง นะทีนี้ก็ดึงเชือกให้ตึงเหมือนเดิมที่เรารัดไว้แต่ตอนนี้ออกจากสวนมาเมื่อกี้ยกล้อโคตรสวยเลยนะเกือบยกล้อเลย อ่ะรัดเชือก ไม่รู้ว่าจะเดินทางไปถึงที่หมายถึงลูกค้ากี่โมงนะครับเนี่ยจอดเติมมันแล้วก็เช็คเชือกเดี๋ยวก็เดินทางต่อ ไป ทำอะไรนะพี่
หิวก๋วยเตี๋ยว
กินกินก๋วยเตี๋ยวชีวิตดูดิชีวิตรถคอกจอดกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งพี่ทุ่มครึ่งแต่เราถึงแยกไประยองแล้วเลี้ยวซ้ายไปชลบุรีใช่ไหม
ใช่อยู่อยู่
Two thousand years later.
โอเคครับตอนนี้เราถึงแล้วบ้านฉางระยองเป็นที่เรียบร้อยลงจอดอย่างปลอดภัยสามทุ่มพอดีเลยโอ้โหออกจากบางคนทีตอนสี่โมงเย็นแล้วก็วิ่งเส้นล่างมาเลาะมาจนมาถึงเนี่ยที่หมายเนี่ยสามทุ่มตอนนี้ก็เหลือเวลาขนลงโหดูดิ นี่ มะพร้าวเต็มคันเลยแล้วเดี๋ยวเสร็จก็จะตีรถกลับเลยเดี๋ยวมาดูว่าอากูจะได้ค่าจ้างเท่าไหร่ในการขนมะพร้าวมาครั้งนี้นะครับโอ้ยแต่หลายชั่วโมงมากนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวต้องช่วยลงอยู่ริมถนนครับตรงบ้านฉางอ่ะออกจากบ้านบ่ายสองเดี๋ยวเผลอๆจะกลับไปถึงจะลงเสร็จนะพี่ว่าต้องมีตีหนึ่งแน่เลยกลับไปถึงสัมพานใครที่มีอาชีพรถล้วนที่เป็น
เพราะว่าถ้าเรียก
เอฟ ซี อ่ะสู้ๆนะครับคอมเมนต์มาได้อืมเอามาจอยงานกันก็ได้ <laughs> มาจอยงานอย่างถูกก็ได้เพราะ เอฟ ซี ทางเหนือใต้เยอะนะที่ขับรถล้วน เป็นไงฮะ เริ่มเริ่มลงแล้วอากูทำเวลาดีอยู่ได้ครึ่งคันแล้วอ๋อเวลาลงลงง่ายเปิดท้ายไหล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 ลงมาเลยตอนขึ้นต้องเรียงเออตอนขึ้นลำบากพันเก้าร้อยลูกหนักสามตันกว่าวิ่งมาขนาดนี้ความเร็วทำอยู่ประมาณหนึ่งร้อยช่วงที่ทางด่วนนะถ้าทางล่างก็วิ่งอยู่ประมาณแปดสิบเจ็ดสิบทำความเร็วมากไม่ได้ มาเรื่อยๆถือว่าโอเคครับ เป็นไง โหหน้าดำไม่หาย กลับแล้วใช่ไหมเนี่ย
กลับ
แล้ว
จะอยู่ทำหาย
ได้เวลากลับแล้วเหรอ
กลับบ้านเรา
โอ้ยหน้าดำเว้ยเหมือนเหมือนเหมือน โอ้โหเป็นไง
วันนี้ก็ขาวเกิน
อ่า
อ่า
อ่าหน้าวอกเชียว ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ
ได้ตังค์แล้วครับ
ลุงให้ตังค์เท่าไหร่
ผมให้มาสามพัน สามพันสามห้าสิบบาท
สามพันสามห้าสิบบาทเติมมันมาอะไร
แล้วมันราวๆพันน่าจะอยู่ประมาณพันสามโดนร้อยหนึ่ง
เหลือประมาณสองพันเก้า
พันเก้า
อ๋อเออเหลือพันเก้า
พันเก้า
เออว่ะสามพันสามเหลือประมาณพันเก้าการทำห้าห้าชั่วโมง <laughs> โหดูหน้าโอเคไปกลับบ้านกันเถอะ
บ้านกัน
ดึกแล้วอยากกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วเมียมันรอ
สามทุ่มครึ่งแล้ว
เนี่ยเบื่อมาไงคนมีเมียมันน่าเบื่อเนี่ยนี่ถ้ามันคนไม่มีเมียแล้วป่านนี้นะแวะเลกินเบียร์เอ้ยหมด
เออเนี่ย โอ้โห นะ
วิ่งทั้งวัน
เฮ้ยสามสามทุ่มครึ่งแล้วเรากลับบ้านดีกว่าหรือเราจะไปแวะกินลมชมวิวชลบุรีหน่อย ทางผ่าน โอ้ยถึงบ้านแล้วครับ มืดเลยเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเลยออกจากนู่นมาสี่ทุ่มเท่าไหร่วะพี่ง่วงแล้วอ่ะ
มันเดือดเศษ
ตอนนี้ตีสองแล้วโหจบภารกิจเออตีหนึ่งครึ่งเห็นไหมเนี่ยมองไม่เห็นจบภารกิจกับการทำงานไปวันนี้หนึ่งวันสิบสองชั่วโมงพอดีเลยเหลือกลับมาบ้านเท่าไหร่นะพันเก้าหักค่ากินแล้วเนี่ยเหลือประมาณพันแปดสิบสองชั่วโมงครับขับรถไม่ได้หยุดเลยวิ่งไประยองแม่งเหมือนวิ่งไปปากซอยโอ้โหออกจากบ้านบ่ายสองโมงเย็นไปขึ้นของที่บางคนทีออกจากบางคนทีก็วิ่งไปเลยกลับมาถึงบ้านตีสองโคตรสาหัสสากรรจ์โคตรทรมานเลยทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่าชีวิตรถคอกแม่งทั้งเสี่ยงทั้งลำบากเพราะฉะนั้นอย่าไปต่อค่ารถเขาเยอะเลยครับสำหรับคนที่จ้างรถนะเพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูงแม่งจากยางเป่งๆนี่มันเหลือนิดเดียวเองนะมันหนักอ่ะสามสี่ตันนะแล้วแม่งต้องแบกชีวิตบนทางด่วนทางก็ไม่ดีโอ้แม่งวิ่งหลายเรื่องเยอะมากใช่ไหม
ไม่ง่าย
สาหัส ไม่ง่ายถ้าใจไม่รักจริงทำไม่ได้นะอาชีพเนี้ยโอเคสำหรับคนที่ทำอาชีพนี้ก็สู้กันต่อไปครับผมวันหนึ่งเนี่ยวิ่งเนี่ยได้แล้วเหลือละพันเก้าแต่ค่าสึกหรอรถยังไม่ได้หักนะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการหักค่าสึกหรอค่าเบรกค่ายางค่าน้ำมันเครื่องค่าอะไรอีกที่ปาถะตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปบำรุงรักษากันเอาไปวันนี้ก็คงต้องลาแค่นี้ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Chuchat Crazy Car ครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำต่อไปแล้วก็มาดูว่าคลิปนี้ถ้าผลตอบรับดีเดี๋ยว อี พี หน้าอากูขึ้นเหนือล่องใต้จะไปอยู่ด้วยยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอยู่ในสภาพ
พาไปดูว่ามันนอนในรถสภาพไหน
โอ้เออนี่ยังไม่ได้นอนในรถให้ดูเลยนะ
อันนี้มันไม่อันนี้มันเป็นคลิปที่มันไม่ไกลมาก
เดี๋ยวดูถ้าผลตอบรับดีเดี๋ยว อี พี หน้าพาไปนอนค้างในรถยี่สิบสี่ชั่วโมงแม่งสุดยอดเลยแค่นี้ก็สะบักสะบอมแล้วคิดถึงที่นอนแล้วไปวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ